สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice riderx นะครับ วันนี้ผมกับพี่ชัดจะไปขับรถเล่นในเมืองกันนะครับ เดี๋ยวคุยกันว่าน่าจะไปขับที่ เสาชิงช้า ไปหาของกินไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะ รีวิวรถพี่ชัดสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมมาจอดรอพี่ชัดตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันเขาเรียกว่าก่อนถึงสามเหลี่ยมดินแดงครับ ตรงเส้นวิภาวดี เป็นศาลาป้ายรถเมล์เดี๋ยวผมจอดรอพี่ชัดแป๊บหนึ่งครับ
มาแล้วเหรอ
โอเคพี่ชัดมาแล้วครับ โหไฟ สว่างมาเลยครับสีเหลือง
สวัสดีพี่
ไงบ้าง
โอ้โห สีไฟเหลืองมาเลย
เมื่อกี้ตอนที่พี่ชัดมาถึงเนี่ย ผมสองคนก็ได้นั่งพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ
ใช่
ก็คือ เราสองคนน่ะรู้จักกันมานานละอยู่ในวงการเพาะกายกัน ผมแข่งรุ่นนึงพี่ชัดแข่งอีกรุ่นนึงอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาเราไปงานแข่งหรือว่าไปยิมต่างๆ บางครั้งเราก็เจอกันบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่งานแข่งเนี่ยเราก็จะเจอกันบ่อย ตอนที่ผมยังแข่งอยู่แล้วก็ตอนที่พี่ชัดยังแข่งอยู่นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเปิดแมป ไป ที่เสาชิงช้ากันครับ ผมบอกให้พี่ชัดออกไปก่อน เพราะว่าผมจะได้แบบถ่ายติดแกเยอะๆหน่อย รถพี่ชัดเขาไม่ได้มีกล้องครับ ผมมีกล้องเนี่ยผมก็จะถ่ายตอนที่ขับตามแกอะไรเงี้ย มันก็จะ มีมุมมีภาพให้แกได้เอาไปลงได้บ้างครับ เดี๋ยวเราไปทางอนุสาวรีย์นะครับ แล้วก็ ตรงไปทาง ราชเทวีนะ ตัวผมอ่ะไม่เคยไปแบบ เจาะจงที่จะไปเสาชิงช้าครับ ก็คือมีแต่ขับผ่าน ก็เลยจำทางไม่ได้ เลยต้องเปิดแมปไปครับ ผมก็บอกว่าให้พี่ชัดอ่ะนำไปเลย ผมไม่รู้ทางเหมือนกันครับ ให้แกขับนำไป แต่ก็ยังเปิด GPS ไปด้วยนะครับ เผื่อว่าแกนำไปแบบแล้วเผลอบิดคันเร่งไปแล้วมันไปไกล ผมจะได้ไปถูกเหมือนกัน รถก็จะติดหน่อยครับ นี่ก็น่าจะ3 ทุ่มแล้วนะ ผมออกจากบ้านมาถึงนี่ก็ประมาณ3 ทุ่มละ รถก็ยังเยอะอยู่ครับช่วงนี้ ผมสังเกตเหมือนรถพี่ชัดอะครับจะสูงกว่ารถผมนะ เหมือนแฮนด์แกโช้คแกเงี้ยจะสูงกว่า นิดนึง ผมชอบนะครับรถสูงๆเนี่ยเวลาเราขับอะครับรถสูงๆอะ ข้อดีของมันนะครับก็คือว่าวิสัยทัศน์ในการมองอะครับ เราจะมองได้ไกลมองได้กว้างกว่ารถเตี้ยๆครับรถเตี้ยๆจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยอย่างรถพี่ชัดเห็นไหม ทรงขับสวยนะทรงขับเท่เลยครับ ท่านั่งเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันจะดู smart สำหรับผมนะอันนี้ส่วนตัวที่ผมมองรถสูงๆยิ่ง XADV เนี่ยคือสูงๆเนี่ยเท่เลยครับ ผมเห็นเพื่อนๆอยากจะเอา XADV อะครับไปโหลดโช้คให้มันเตี้ยลงอะผมมองว่ามันจะเขาเรียกว่าไงอะ ทรงมันจะไม่เข้ากันนะครับกับ XADV เนี่ยแต่ก็แล้วแต่คนชอบครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยคือ XADV ผมจะเอา ไป เสริมให้มันสูงขึ้นจะดูแบบทรงขับจะดูเท่ดู smart มากกว่าเดิมครับ โอเคตอนนี้เราก็ มาทางราชเทวีนะ ผ่านโรงพยาบาลพระมงกุฎครับ เอ๊ะเหมือนข้างหน้าจะเจอ R6 หรือเปล่า ใช่ไหมเพื่อนๆใช่ R6 ไหม มองไม่ค่อยชัด น่าจะใช่นะน่าจะใช่ R6 ครับ สวยเหมือนกันนะครับ R6 เนี่ยทรงสปอร์ต คลาสกลางเนี่ยคือโอเคเลยครับสำหรับ R6 พี่ชัด มาอย่างไว นี่ทักทายกันหน่อยครับ บิดไปแล้วโหแรงมาก โหรถแรงมากครับ ผมเพิ่งเห็นในแมปครับผมมาผิดทางจริงๆมันไม่ต้องขึ้นสะพานแล้วมันเลี้ยวซ้ายข้างล่างเมื่อกี้ครับที่ผ่านมาแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเลี้ยวข้างหน้าเอาก็ได้ครับมันอาจจะอ้อมนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้เสียเวลามากเท่าไหร่ ตรงนี้รถก็ยังติดอยู่นะ นี่อันนี้เหมือนจะเป็นทางไปปิ่นเกล้ามั้งครับ สะพานซังฮีอะไรเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ได้ครับพอดีเมื่อกี้มาผิดเลี้ยวผิดทาง นี่มีหันมามองด้วยทักทายกันครับ คือเวลาเจอผมครับทักทายได้เลยนะครับสามารถพูดคุยได้เลย เรียกผมก็ได้ครับ เห็นไหมเดี๋ยวเพื่อนๆดูตอนที่พี่ชัดขับนะทรงมันจะเท่ครับ รถผมอะเวลาขับ ทรงมันจะเตี้ยไปนิดนึงต่ำไปนิดนึงครับสำหรับตัวผมนะส่วนสูงสำหรับผมแล้วก็ ความใหญ่ของตัวผมเนี่ย ผมมองว่ารถมันต้องสูงพอๆกับพี่ชัดครับถึงจะเหมาะ เดี๋ยวผมหาโอกาสไปทำร้าน ร้านพี่แจ็คกาลาดเห็นพี่ชัดแนะนำผมนะร้านแจ็คกาลาดครับ เขาบอกตัวเทพเลยโนหนึ่งโนหนึ่งเรื่องโช้ค setup พวกเนี้ยคือโนหนึ่งเลยครับ นี่ XA ก็มุดได้เป็นไง มุดสบาย
เออ
โอ้เพื่อนๆ เส้นนี้ช่วงเวลานี้นี่คือติดมากเลยครับ ดูสิรถแทบไม่ขยับเลย แต่ว่ามอไซค์ก็ยังไปได้อยู่ครับยังไม่ถึงกับติดมาก XA ก็ยังไปได้ครับ พี่ชัดตามหลังมาไฟสีเหลือง ใครบอก XA มุดยากนี่ดูครับเดี๋ยวจะมุดให้ดู ผมว่ามันมุดไม่ยากนะถ้าเรา control รถได้ควบคุมรถได้อะผมว่ามันมุดได้โอเคเลยนะครับไม่ได้ยากขนาดที่ เราทำไม่ได้ครับแต่อาจจะมี บางช่วงบางครั้งที่มันจะติดกระจกมองข้างของรถยนต์นะครับ เนี่ยเห็นไหมผมก็ยังไปได้ยังพอไปได้อยู่ อาจจะช้าหน่อยหรือว่าเบรกเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไปได้ครับ คือถ้าเกิดมัน แบบเบียดจริงๆอ่ะคืออันนั้นไปไม่ได้หรือ ติดกระจกติดกระจกรถกระบะ หรือรถอะไรก็ตามครับก็คือถ้าเราไปไม่ได้ครับเราก็จอดรอ จอดรอไม่นานหรอกครับแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ได้ไปละอย่าไปดันทุลังแบบตะบี้ตะบันไปครับ บางทีมันก็อาจจะเฉี่ยวชนกระจกรถเขาได้ครับ อาจจะได้เอากระจกรถเขากลับบ้าน โอเคไฟเขียวแล้ว ตรงไปน่าจะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยข้างหน้าใช่ด้วยครับ แต่เส้นนี้รถก็ยังติดอยู่นะกลางค่ำกลางคืนก็ยังติดอยู่ เพราะว่าเหมือนกับ แถวๆเนี้ยบางเส้นทางอะครับ บางจุดเขาจะปิดถนนหลังจาก3 ทุ่ม 4 ทุ่มเงี้ยผมไม่แน่ใจเขาจะปิดถนน อย่างพระบรมรูปทรงม้าครับหรือว่าเสด็จพ่อร .5 เงี้ย
รถติดมากเลย
ไฟแดงโคตรนานเลย
เขาก็จะปิดถนนนะ4
ใช่
ทุ่มถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเมื่อก่อนอะ ตอนสัก4-5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยผมก็ยังมาไหว้อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเขาปิดไปละ
ดำด้านนี่สวยจริงนะ
ฮะ
เปิดอีกทีน่าจะเช้า
ดำด้าน
ทำไมนะ
ดำด้าน
อ๋อ โหแต่รถพี่สูงเลยเนี่ยดูดิรถผมเตี้ยนิดเดียวเอง
อันนี้พี่ยกแผ่น
อ๋อ
แล้วก็ หมุนในเนี่ยขึ้น มันปรับขึ้นเลย
อ๋อครับ เฮ้ยดีว่ะ
แต่พี่เห็นข้างหลังตรงไอ้ขับก็โอเคแล้วภาพขับสบายแล้วป่ะ
ไม่เอาอยากได้อย่างนี้
ฮะ
อยากได้อย่างนี้ <laughs> มันสบายแต่ว่าอย่างนี้สวยกว่า
เออมันแบบมัน
ใช่
กว่า
อันนี้อย่างนี้สวยกว่า
โอเค ตอนนี้ก็ ถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วครับ ใกล้ถึงเสาชิงช้าละ อีก ไม่เกิน 5 นาทีนะ ก็ถึงแล้วครับ เหมือนจะมาผิดทางนะครับ
พี่ชาติพี่ชาติ
จริงๆมันต้องเลี้ยวตรง วงเวียนเมื่อกี้ครับ เลี้ยวซ้าย อันนี้ผมตรงมา ก็เลยเดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้าเอาครับ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงเสาชิงช้าแล้ว เดี๋ยวเรามองหามุมถ่ายรูปกันครับ น่าจะแถวๆนี้แหละ ฝั่งนี้แหละครับ เพราะว่าฝั่งนู้นมันมืดแล้วก็คนเยอะ มีมอไซค์จอดเยอะครับ น่าจะไม่สะดวกเท่าไหร่
ไอ้จอดฝั่งนี้ตรงนู้น
ฝั่งไหน
จอดฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้เพราะคนมันน้อย แบบจอดถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ได้
เออตรงนี้ก็ได้พี่จ๋อ
มุมมันจะอยู่ประมาณข้างหน้าเริ่มต่าง จอดประมาณเลนเนี้ยแล้วก็ถ่ายรูป
อ๋อเหรอ
สรุปก็คือจอดฝั่งนี้แหละครับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูป
ได้พี่ได้ มันจอดตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้
แล้วก็อาจจะรีวิวรถพี่ชัดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปเราอาจได้เห็นรถพี่ชัดแบบเต็มๆกันนะครับ ขอบพระคุณทุกๆคนที่สนับสนุนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม